สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ วันนี้ ผมอยากจะพูดถึงเรื่องชีวิตที่งดงาม คือชีวิตที่ศักดิ์สิทธิ์ เมื่อพูดถึงชีวิตที่งดงาม ก็ต้องจินตนาการถึงคนดีๆทั้งหลายที่เราเห็นแล้วเราชื่นชมเขา ว่าเขาเนี่ยมีออร่า มีความดีงามในตนเอง เป็นคนที่น่ายกย่อง น่าสรรเสริญ น่าเอาเป็นแบบอย่าง เวลาที่ผมคิดถึงบุคคลต่างๆเหล่านี้ ผมก็ถามตนเองว่า พวกเขามีวิธีคิดเพื่อจะทำให้ชีวิตของเขามีความงดงามได้อย่างไร ผมก็คิดว่าเขาคงจะคิดถึงชีวิตของเขาจะต้องมีศิลปะในชีวิตของเขา เอาศิลปะมาประดับ ชีวิตของเขา ทำให้ชีวิตของเขาสวยงาม เพราะฉะนั้นผมจึงคิดถึง นะอัญมณี อัญมณี ก็คือแร่ธาตุที่อยู่ใต้ดิน นะครับ เป็นเวลาหลายปี เสร็จแล้วเมื่อเกิดการค้นพบขึ้นมานะครับ ก็เอาอัญมณีเหล่านี้ซึ่งหมายถึงเพชรหรือพลอย นะครับ เอามาดูซิ ว่ามันมีคุณสมบัติอะไรในสี่ ประการ เขาเรียกว่า สี่ ซี ตัว C เป็นภาษาอังกฤษนะครับ นะประการที่หนึ่งก็คือ color แปลว่าสีของมันสวยงามไหม ประการที่สองก็คือ clarity นะมีความสะอาดไหม นะครับ ดูแล้วนะสดใสนะครับ ไม่มีตำหนิ นะ C ตัวที่สาม นะครับ ก็คือ เม็ดอัญมณีนี้ นะ มี เอ่อ การเจียระไน นะครับที่สวยงาม หรือไม่ นะครับ ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า cut นะครับ ให้มีเหลี่ยมนะยิ่งเหลี่ยมมากก็ยิ่งสวยนะแต่ต้องปราณีตมากๆนะครับ แล้วก็ C สุดท้ายก็คือกะรัต นะครับ กะรัตนี้เป็นเรื่องของน้ำหนักนะของอัญมณี เขาใช้คำว่ากะรัต หนึ่งกะรัตก็คือ สองร้อย มิลลิกรัม น้ำหนัก สองร้อย มิลลิกรัม นะครับ ก็อยากจะให้มาดูสินะผมซึ่งเป็นผู้ชาย ผมก็อยากรู้ว่าหนึ่งกะรัตเนี่ยมันใหญ่แค่ไหนนะครับ ปรากฏว่ามันแค่ขนาดนี้เอง ถ้าเทียบกับนิ้วที่ประดับนะครับนะเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ใหญ่ แต่ถ้าเป็นเพชรที่มีคุณสมบัติของ สี่ ซี ที่พูดมาแล้วนั้น ราคาของเพชรหนึ่งกะรัตนี้จะอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทจนถึง หกแสน บาทเลยทีเดียวนะมีคุณค่ามาก ผมก็เลยมาคิดถึงว่าชีวิตของเรา ถ้าหากว่าเรามาขัดเกลาชีวิตของเรานะครับ ด้วยคุณธรรมต่างๆ ชีวิตของเราก็จะเป็นคนที่มีความงดงาม และก็มีค่ามากยิ่งขึ้น ในภาษิตไทยนะครับ โดยเฉพาะบทกลอนนะของสุนทรภู่ หรือบางคนจะบอกว่าไม่ใช่ของสุนทรภู่ แต่ว่าเป็นของนายผู้ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของสุนทรภู่ ที่พูดถึงความงามจากภายในนะบทกลอนนั้นกล่าวว่าคนจะงามงามที่ใจใช่ใบหน้า คนจะสวย สวยจัญญาใช่ตาหวาน คนจะแก่แก่ความรู้ใช่อยู่นาน คนจะรวยรวยศีลทานใช่บ้านโต เพราะฉะนั้นเรื่องของคุณธรรมนะครับที่มานะประดับในชีวิตของแต่ละคนนะครับ จะทำให้คนคนนั้นมีความสวยงามมากยิ่งขึ้น และก็เป็นคนที่มีคุณค่านะผมก็คิดถึงคำสอนในทุกศาสนาที่ผมรู้ ว่าคำสอนของศาสนาต่างๆนะครับ ที่สอนเรื่องเกี่ยวกับคุณธรรมนะที่นำมาปฏิบัติในชีวิตเนี่ยไม่หนีจากกันเท่าไหร่ มีความแตกต่างอยู่บ้างนะแต่ว่าส่วนใหญ่มีความเหมือนความคล้ายกัน อย่างเช่นอะไรครับ อย่างเช่นคำสอนที่ว่าอยากให้คนอื่นเขาปฏิบัติต่อท่านอย่างไร จงปฏิบัติอย่างนั้นต่อเขานะครับ ข้อที่สองจะมีประโยชน์อะไรถ้าได้โลกทั้งโลกเป็นกรรมสิทธิ์แต่ต้องเสียวิญญาณไป ประการที่สามถ้าซื่อสัตย์ในเรื่องเล็กน้อยก็จะซื่อสัตย์ในเรื่องใหญ่โตด้วย ประการที่สี่ อัตตาหิอัตตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ดูแลรับผิดชอบตนเอง เพื่อไม่เป็นภาระให้แก่ผู้อื่น ประการที่ห้า ความกตัญญูกตเวทีเป็นสมบัติของผู้ดี ประการที่หก ยึดพรหมวิหารสี่ ซึ่งได้แก่ความเมตตา คือทำให้คนมีความสุข กรุณา คือให้ความเอื้ออาทร มุทิตา ยินดีกับผู้ที่ได้ดี และประการที่สี่ของพรหมวิหารสี่ก็คืออุเบกขา มีความอดกลั้น วางเฉยได้ คุณธรรมประการที่เจ็ดที่ผมนำมาพูดในวันนี้ ว่าในทุกศาสนาก็มีคำสอนคล้ายๆกัน นั่นก็คือคำพูดที่ว่ามองโลกให้มองต่ำ มองธรรมให้มองสูง เวลาที่เราอยู่ในโลก ถ้าเราลำบาก มีคนที่ลำบากมากกว่าเราอีกเยอะแยะ ให้มองบุคคลต่างๆเหล่านั้น และเราจะมีกำลังใจในการดำเนินชีวิตของเรา เราจะสามารถหัวเราะได้ นะ คนยุโรปและอเมริกา คนที่ร่ำรวยหลายคนพูดกับผม ว่าพวกเขามีทุกสิ่งทุกอย่าง แต่เขาไม่สามารถที่จะหัวเราะได้ เหมือนอย่างคนเอเชีย แม้ว่าแทบจะไม่มีอะไรเลย นี่แหละครับ มองโลกให้มองต่ำ นะครับ มองธรรมให้มองสูง หมายความว่าถ้าเราอยากจะเป็นคนดี นะครับ เราจะต้องมองคนที่ดีกว่าเรา เพื่อเราจะได้ เอาเขาเป็นแบบอย่างให้กับเรา อย่ามองคนที่อยู่ระดับเดียวกันที่เราบอกว่า อ้าว ก็คนคนนั้นเขาก็ทำแบบนี้ ฉันก็ทำได้ อย่างนี้นะครับ เราจะไม่เจริญ มองธรรมให้มองสูง ทั้งเจ็ดประการนี้ พบได้ในศาสนา คุณธรรมทั้งเจ็ดประการนี้พบได้ในหลายๆวัฒนธรรม ผมอยากจะสรุปว่า สามคำที่เรามักใช้กันบ่อยๆ คำคำนั้นคือคำว่าศักดิ์สิทธิ์ Holy เป็นสุข Happy และ Blessed แปลว่ามีบุญ สามคำนี้ เป็นคำที่ มีความหมายที่เป็นนัยยะเดียวกัน เพราะฉะนั้น นะคนที่ ใช้ชีวิต นะที่งดงามก็จะกลายเป็นคนศักดิ์สิทธิ์ เป็นคนที่มีความสุข และก็ถือว่าเป็นคนที่มีบุญตามความหมายในพระคัมภีร์ของศาสนาคริสต์ วันนี้ ขออวยพรให้ทุกท่าน ได้พบกับสันติสุข และพยายามดำเนินชีวิต นะที่งดงาม สวัสดีครับ